ทุกท่านครับซึมซับมันไว้ดีๆวันนี้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งวันที่เราก็ต้องจดจำกันนะครับคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับคุณพิธาและพรรคก้าวไกลนะฮะเสนอแก้ไขมาตรา112เข้าข่ายล้มล้างการปกครองครับโดยใช้คำนี้คุณผู้ชมครับซ่อนเร้นผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา112และใช้เป็นนโยบายพรรคมีลักษณะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นขบวนการหากยังปล่อยให้ผู้ถูกร้องทั้งสองกระทำต่อไปย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ อย่างนี้เลยนะ
นะฮะบอกว่า <laughs> การหาเสียงตรงจุดนี้
อืม
ย่อมไม่ไกล เกินเหตุที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปผมก็มีโอกาสได้นั่งฟังความคิดเห็นนะครับของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะครับนะอาจารย์ก็บอกว่า
อืม ครับ
มันก็เหมือนว่าเป็นการคาดการณ์การคาดคะเนเนาะ
ใช่
นะครับซึ่งก็แบบโอ้ก็มีงี้ด้วยเนาะ
ใช่
ก็อาจารย์ก็เหวอครับแบบมันคาดการได้นะอาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้นะซึ่งก็แบบ
ใช่ ซ่อนเร้นด้วยนะ ซ่อนเร้นด้วยนะคุณผู้ชม
คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าเราผ่านอะไรกันมามั่งนะฮะ
ครับผม
นะครับเราผ่านอะไรกันมามั่งโดยเฉพาะการทำรัฐประหารครับ
อืม
เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้นะ
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าสังคมไทยไม่ลืมเรื่องนี้เวลาพูดถึงเรื่องของการล้มล้างการปกครอง
อืม
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ใช่
กี่ครั้งแล้วที่เรามีการทำรัฐประหาร
ครับ
นะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเนี่ยนะครับเลิกการกระทำเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นเพื่อให้มีการยกเลิกมาตรา112 อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขม112ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติต่อไปในอนาคตด้วยซึ่ง
อืม
ประโยคที่รู้สึกว่าจะบอกว่าไม่ให้มีการแก้ไขเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของว่าต้องเป็นแบบกระบวนการทาง
อืม
นิติบัญญัติที่อะไรนะ
โดยชอบ
โดยชอบใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดว่ามันโดยไม่ชอบเนี่ยโดยไม่ชอบเนี่ยแบบนี้ผิดนะ
เออ ใช่แต่มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็นั่นนะสิ
ไอ้โดยชอบเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ครับผม
สงสัยกันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอาย้อนกลับไปในแง่ประเด็นของการพูด ในการหาเสียงในการอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่เนี่ย ทั้งหมดที่หาเสียงเหล่านั้นเนี่ย มันต้องเข้ามาแก้ในสภาถูกปะ
ใช่สิ
ก็คืออำนาจนิติบัญญัติ
ใช่ก็คือตัวแทนประชาชนเขาจะเข้ามาถกกฎหมายกัน
ตั้งแต่แรกอ่ะ ถูก และเพราะฉะนั้น
พื้นที่ปลอดภัยอะครับ
และเพราะฉะนั้นสุดท้ายในเมื่อมันต้องจบตรงนี้อยู่แล้วแล้วในสภาที่เป็นตัวแทนประชาชนจะมีมติต่อประเด็นเหล่านั้นว่าอย่างไร
อืม อืม
จะได้เริ่มต้นวาระที่1ไหมหรือต่อไป2แล้วตีตกหรือมีสวเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
มันก็เป็นการดำเนินการใน part นั้นอยู่แล้วแต่โดยชอบอะคืออะไร
อืม อืม
อันนี้ที่คนเขางง
ก็งงจริงๆครับซึ่งก็คือแปลว่ายังไงแก้ได้หรือเปล่าหรือว่าแก้ไม่ได้หางงครับ
หรือถ้าแก้ต้องทำไง